จารย์นะคะ ระบุว่าขึ้นผิดปกติค่ะกำลังถูกแก้ปัญหาด้วยการตัดบางส่วนทิ้งไปนะคะ และทำแปลงทดลองเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะ แต่ว่านักวิชาการและชาวเพชรบุรีบางส่วนนั้นไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ โดยระบุว่าเถาวัลย์ไม่ได้ขึ้นผิดธรรมชาติ และการตัดเถาวัลย์ยิ่งทำให้ความสมบูรณ์ของระบบนิเวศนั้นลดลง ติดตามได้จากรายงานของคุณหวันวิสาทินวัฒน์ค่ะ
ทีมข่าวทีวีไทยกลับไปตรวจสอบบริเวณที่เถาวัลย์ขึ้นหนาทึบในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานขณะเดียวกันก็พบว่ามีกลุ่มนักอนุรักษ์และชาวบ้านในพื้นที่กำลังคัดค้านการตัดเถาวัลย์
วันนี้เป็นวันที่เครือข่ายพิทักษ์รักป่าแก่งกระจานและภาคีเครือข่ายเกือบ100ชีวิตเดินทางมาที่นี่ค่ะเพื่อรวมตัวกันแสดงพลังการต่อต้านการตัดเถาวัลย์และชี้ให้เห็นถึงข้อดีของการมีอยู่ของเถาวัลย์ตามธรรมชาติค่ะ
จันเพ็ญวงศรีเผือกนักวิชาการด้านนิเวศวิทยามองว่าการตัดเถาวัลย์อาจทำให้แหล่งอาหารของสัตว์ป่าน้อยลง
ตั้งแล้ว ที่เขาใหญ่เพราะว่ามีประสบการณ์ศึกษาเรื่องชะนีมาก่อนก็จะศึกษาชะนีที่กินเถาวัลย์อาจารย์เห็นว่าเถาวัลย์ชนิดนี้เขาเรียกเถาวัลย์ วงเดียวกับเถาวัลย์น้ำแต่หน้าตามันอาจจะไม่เหมือนกัน ก็จะเป็นสกุลเดียวกันเขาก็จะผลิตผลแล้วก็ผลิตยอด ซึ่งชะนีเนี่ยชอบกินมากแล้วก็มีสัตว์อื่นๆที่มากินผลไม้ของเถาวัลย์ชนิดนี้ด้วย
เช่นเดียวกับวิรงค์จันทรนักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมที่มองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเห็นเถาวัลย์ขึ้นหนาทึบ
การอย่างที่อาจารย์จันเพ็ญเขาได้พูดถึงก็คือว่า เถาวัลย์เนี่ย มันมีอย่างน้อยเนี่ย1 ใน 3ของชนิดพันธุ์พืชทั้งหมดถ้าเราเอาเถาวัลย์ออกทั้งหมดเนี่ย มันก็หมายความว่า เรากำลังทำลายความหลากหลายทางชีวภาพประมาณ1 ใน 3ทั้งหมดเนี่ยเพราะว่านอกจาก เถาวัลย์เนี่ยไม่ใช่ว่าพอเถาวัลย์ออกอย่างเดียวแล้วจะไม่มีผลต่อสิ่งมีชีวิตอื่นนะ
นอกจากนี้นักวิชาการยังมองว่าการศึกษาการเติบโตของเถาวัลย์ด้วยการทำแปลงทดลองโดยใช้เวลา 6 เดือนเป็นการศึกษาที่น้อยเกินไป
เขาอาจจะใจร้อนไปนิดนึงที่ว่าอย่างเช่นว่าการศึกษาเนี่ยระยะเวลา6 เดือนเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะสั้นไปสำหรับดูการเปลี่ยนแปลงของป่าเพราะว่า จากที่มีข้อมูลหรือว่าที่ผมเคยทำวิจัยมาเนี่ยบางทีระยะเวลา3 ปีเนี่ยต้นไม้มันโตอย่างมากแค่1 หรือ 2 เซนเนี่ย
ขณะที่ชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานชี้แจงกับกลุ่มผู้คัดค้านว่าเถาวัลย์ที่ขึ้นหนาทึบทำให้ไม้ใหญ่ไม่สามารถเจริญเติบโตและยังขวางทางเดินของสัตว์ป่านอกจากนี้ยังเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดไฟป่า
เพราะว่า เรื่องเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยป่าแก่งกระจานจะไม่มีความหลากหลายชีวภาพสมุนไพรที่ชาวบ้านใช้ ชุมชนชาวกะหล่างชาวกะเหรี่ยงที่เคยอยู่ จะไปเก็บค้างคาวดำกินจะไปเก็บสาดแดงจะไปเก็บอะไรมันไม่มีให้เรากินแล้วเพราะว่าเถาวัลย์มันคุมไม่มีแสงผมถามว่าถ้าไม่มีแสงอะ สมุนไพรมันจะเกิดขึ้นไหม มันไม่เกิดขึ้น ป่าแก่งกระจานมา30
การถกเถียงจบลงด้วยการที่ทั้งสองฝ่ายหาทางออกถึงแนวทางการจัดการป่าและเถาวัลย์ร่วมกัน
ต้นไม้ต้นล้มหรือว่าหลายๆต้นล้ม
ทางหัวหน้าจะ คิดว่าจะแก้ข่าวเรื่องว่า6 เดือนเนี่ยให้ประชาชนที่ตกอกตกใจเนี่ย ได้ทราบยังไงไหมครับ หรือว่าจะแก้ข่าวทางนี้เลยก็ได้ครับ
ก็ผ่านสื่อแล้วกันนะเพราะว่าเรื่องการที่จะภายใน6 เดือนเนี่ยเรายังไม่ได้เคยมีการตัดสางเลย ถ้าตัดสางมีเพียง3 จุด 3 จุดแปลงทดลองท่านเอง แล้วก็ภายใน1 ปีเนี่ยงานวิจัยต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องอยู่ในเวทีสาธารณะ นักวิจัยอิสระองค์กรอิสระต้องเข้ามาดีเบตต้องมาพูดคุยกันว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อาจจะเป็น1 ปี3 ปี5 ปี10 ปีแต่ทุกไตรมาสเนี่ย ฝ่ายของท่านเนี่ยจะต้องมาเข้ามาตรวจสอบ
หลังจากนี้ทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจะยังดำเนินโครงการตัดเถาวัลย์ต่อไป พร้อมๆกับการเปิดให้กลุ่มนักอนุรักษ์ชาวเพชรบุรีนักวิชาการร่วมแสดงความคิดเห็นและติดตามการดำเนินงานตลอดระยะเวลา 6 เดือนของโครงการ วันวิสาทินวัฒน์ทีวีไทยรายงาน
ในวัน